ที่มีความเสี่ยงถูกตรวจสอบนะคะ มีอะไรบ้างคะ โอ้โหสิบสัญญาณความเสี่ยงนะ หลายๆท่านมีปัญหานี้อยู่ไหมคะ อาจารย์อาจารย์พูดก็หมดทุกข้อแล้วนะเนี่ยสินทรัพย์หนี้สินรายได้ค่าใช้จ่ายอ่ะเราไม่ได้เอาทั้งหมดนะเราเอามาเป็นบางส่วนนะคะอย่างเช่นในเรื่องของตัวสินทรัพย์เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะทุกท่านคะทุกท่านยังใช้อยู่หรือเปล่าอาจารย์ไม่แน่ใจเขาเรียกว่า ใช้เงินสดเป็นหลักค่ะ แต่วันนี้อาจารย์ว่าน่าไม่มีแล้วนะ ส่วนใหญ่เป็นการอะไรคะโอนผ่านอะไรคะ คิว อาร์ Code ถ้าวันนี้บริษัทยังใช้จ่ายเงินสดนะคะท่านสู้บุคคลธรรมดาไม่ได้นะเดี๋ยวนี้แม่ค้าตามแผงลอยข้างหน้านะคะ เวลาอาจารย์ซื้อสินค้านี่เขาให้อะไรคะ คิว อาร์ Code เต็มเกือบหมดแล้วนะคะฉะนั้นตัวบริษัทเช่นกันค่ะ ถ้าใช้เป็นเงินสดเป็นหลักตอนนี้เวลาสรรพากรตรวจทุกท่านนะไม่รู้ว่าตอนหลังๆใครถูกตรวจบ้างมันจะมีใบประเมินค่ะเคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้ใบประเมินนี่เขาจะติ๊กเลยนะว่าธุรกรรมของการซื้อสินค้าขายเนี่ยเป็นธุรกรรมเงินสดหรือว่าเป็นในเรื่องของการฝากธนาอ่าเขาเรียกว่าจ่ายเช็คผ่านแบงก์การโอนนะคะ ฉะนั้นถ้าใช้เงินสดเป็นหลักก็ยังเป็นปัญหาอยู่แน่นอนค่ะ สองค่ะสินค้าคงเหลือไม่ถูกต้องตะกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของสินค้านะคะฉะนั้นวันนี้ปีนี้ปีนี้นะที่ฟังอาจารย์แล้วนะคะใครมีปัญหาในเรื่องของสินค้าล้าสมัยสินค้าเสื่อมสภาพนะคะลองไปดูว่าท่านจะสามารถเอามาอะไรคะ ขายเลยหลังได้ไหมนะคะหรือทำลายก็ได้นะทุกท่านอย่ากลัวสรรพากรนะเวลาทำลายเนี่ยทำไม่ยากเลยนะคุณแค่ทำอะไรคะหนังสือแจ้งสรรพากรว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากทำลายสินค้าจังเลย นะคะมีรายละเอียดแน่ว่าทำลายวันไหนนะคะแล้วก็ทำลายวันที่เท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะระบุเลยค่ะว่าจะทำลายภายในวันอะไรคะวันเสาร์ตอนบ่ายโมงวันอาทิตย์ ตอนเก้าโมงเช้า เอ๊ะอาจารย์อาจารย์พูดแต่เสาร์หรืออาทิตย์ทำไมล่ะคะเอาวันหยุดราชการหรือเปล่าคะเขาจะมาหรือเปล่า อาจารย์ถ้าเขาไม่มาแล้วหนูจะทำลายได้หรอ ในกฎหมายค่ะเจ้าหน้าที่จะมาหรือไม่มาเรื่องของเขาค่ะเรามีหน้าที่แจ้งนะฉะนั้นถ้าเขาไม่มานะคะเราก็ทำลายได้เลยค่ะ แต่แต่แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะเพราะคุณอย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะคุณอาจจะต้องถ่ายทำถ่ายรูปนะคะสิ่งสำคัญเลยอาจารย์แนะนำค่ะ ให้ผู้สอบบัญชีอนุญาตค่ะเป็นกรรมการส่วนร่วมในเรื่องของการทำลายสินค้าค่ะ ฉะนั้นถ้าสินค้าบางตัวเนี่ยติดลิขสิทธิ์ก็ดีนะคะไม่สามารถที่จะเออขายได้นะคะชั่งกิโลก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะขอทำลายค่ะแต่คุณต้องระวังนะในปีที่คุณทำลายอ่ะคุณจะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากมันอาจจะทำกระทบให้มีในเรื่องของผลขาดทุนได้นะคะเพราะมูลค่าที่คุณบันทึกไว้ค่ะมันจะต้องถูกตัดออกทั้งจำนวนเลยนะคะทีนี้ อาจารย์นำเสนอเออแนะนำอย่างนี้ค่ะถ้าเป็นปีที่คุณกู้แบงค์ด้วยคุณสามารถแจ้งแบงค์นะบอกอ๋อที่มันขาดทุนเจ้าหน้าที่เกิดจากเนี่ยผมเอาสต็อกที่มันล้าสมัยเนี่ยเอาออกมาขายเพื่อให้เกิดกระแสนะคะแล้วก็ตัดทิ้งในส่วนนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมบริษัทถึงขาดทุนนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของสินค้า ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยสามสิบวันค่ะ สามสิบวันค่ะรวมเสาร์อาทิตย์รวมรวมวันหยุดราชการเลยค่ะแต่ถ้าเผื่อเผื่อไว้ก็สักตามเวลาที่ที่รับแจ้งอะค่ะคุณก็อาจจะเผื่อไว้สักเดือนครึ่งหรือสองเดือนอย่างนี้ก็ได้สักเดือนครึ่งก็กำลังดีนะคะ ทำเป็นหนังสือแจ้งแจ้งง่ายๆเลยค่ะเรียนสรรพากรพื้นที่ที่ดูแลคุณนะคะแล้วก็ในหนังสือก็คือขอแจ้งทำลายสินค้าด้วยวิธีฝังกลบด้วยวิธีเผาด้วยวิธีการขนส่งไปทำลายอย่างเงี้ยค่ะ วัตถุดิบคงเหลือและวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือถ้าผ่านไปแล้วสามปีแล้วต้องใช้ราคาทุนหรือราคาตลาดเหมือนสินค้าคงเหลือด้วยไหม เออถ้าเป็นวัตถุดิบคงเหลือก็ต้องใช้ตัวนั้นละค่ะแต่ถ้าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองโดยส่วนใหญ่เราใช้เป็นการตรวจนับนะคะถ้าเราใช้ตามมาตรฐานการบัญชีเราก็อาจจะใช้เวลาเขาเรียกว่าราคาเทียบเคียงอะค่ะก็คือราคาทุนหรือตลาดที่ต่ำกว่าทำได้ค่ะ คืออะไรก็แล้วแต่ที่กฎหมายไม่กำหนดเราสามารถใช้วิธีเทียบเคียงได้เช่นกันค่ะฉะนั้นวัตถุดิบคงเหลือกับสินค้าคงเหลือเนี่ยยังไงต้องใช้วิธีเดียวกันอยู่แล้วนะคะแต่ตัววัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยโดยหลักของของบัญชีใช้วิธีการตรวจนับ นะคะแล้วส่วนใหญ่วัสดุสิ้นเปลืองโดยส่วนใหญ่มักจะเออเขาเรียกว่า ไม่เยอะ นะคะฉะนั้นตอนปลายปีมันจะเหลือ เดี๋ยวก่อนนะต้องทำความเข้าใจก่อนอะไรที่คุณมองว่าเป็นวัตถุดิบอะไรที่มองเป็นวัสดุสิ้นเปลือง เออ อาจารย์นำเสนออย่างนี้ค่ะแนะนำ ถ้าในมุมของเอ่อวัตถุดิบค่ะหนึ่งมันจะต้องมีส่วนสำคัญในเรื่องของการผลิตขาดไม่ได้แน่ๆแล้วสามารถวัด วัดได้อะค่ะเช่นเอาใส่เข้าไปเป็นเท่านี้ชิ้นแล้วได้ออกมาเป็นเท่านี้ชิ้นเช่นเช่นเม็ดพลาสติกแล้วผสมสีสีเขาบอกว่าสีเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้ว่าใส่ไปเท่าไหร่แล้วจะทำให้เกิดผลผลิตได้สิบชิ้นร้อยชิ้นพันชิ้นฉะนั้นเขาจะใช้เป็นตามเนื้อสีใช่ไหมคะฉะนั้นการใส่สีสีก็จะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองถูกไหมคะฉะนั้นมูลค่าของสีมันก็จะเทียบเคียงสามารถเอาราคาทุนหรือราคาตลาดที่ต่ำกว่ามาใช้ได้นะคะเขาเรียกเทียบเคียงนะคะ ถ้าหากเราใช้วิธีบริจาคสินค้าคงเหลือได้หรือไม่คะก็ได้นะคะแต่การบริจาคต้องมาดูนะคะว่าคุณบริจาคให้กับใคร ถ้าบริจาคให้กับส่วนราชการนะคะอาจจะไม่ได้ในเรื่องของคือบัญชีอะลงได้หมดแต่ภาษีอะ ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เป็นการบริจาคให้สาธารณกุศลวัดวาอารามนะคะ หรือในเรื่องของสถาบันการศึกษา คุณก็จะต้องไปดูว่ามันเข้าเงื่อนไขไหมนะคะ แต่ถ้าเป็นมูลนิธิสมาคมเขาจะมีอีกว่า เอ๊ะถ้าไปบริจาคให้สถานศึกษาจะได้ในเรื่องของสองเท่าไหม ฉะนั้นในข้อกฎหมายเหล่านี้ค่ะ ก็ต้องไปศึกษาทำได้ค่ะ บริจาคสินค้านะคะ แต่มันจะไม่เหมือนกันอย่างนี้ค่ะ เออ การบริจาคค่ะ มันจะได้แค่เท่าไหร่คะ ถ้าบริจาคในสาธารณกุศลสองส่วนร้อยสอง สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะพูดง่ายๆ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริจาคให้สถาบันการศึกษาใช่ไหมคะสองเท่าก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรถูกไหมคะ หลายๆคนขาดทุนบริจาคไปก็ไม่ได้ผลประโยชน์ทางภาษีนะคะ มันก็จะหักไม่ได้แต่ในทางบัญชีได้อยู่นะ อ่า แล้วถ้าเป็นในเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกขาย ขายในราคาต่ำนะคะ คุณจะ unlimit นะ ลองดูนิดนึงนะคะ ลองดูนิดนึง ถ้าคุณใช้เป็นการบริจาค มันจะ limit ด้วยเปอร์เซ็นต์ของกำไรค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่อยากจะให้มัน limit ค่ะ ให้ท่านทำเป็นการขายต่ำกว่าทุนดีไหมคะ อ่า ลองไปคิดดู ลองไปคิดดูนะคะ โอเค สินค้าขายแล้วเรียกคืนที่ต่างประเทศและจะทำลายต้องทำเอกสารอะไรบ้างคะ ถ้าเป็นเรื่องของต่างประเทศอะค่ะ ในหลักการเนี่ยเออในนักกฎหมายหลายๆท่านนะ เขาบอกว่าให้เทียบเคียง ตอนนี้ประเด็นนะคะ มันอาจจะต้องมีการรายงานนะคะ โทษนะคะไอตัวต่างประเทศเป็นสิเป็นสาขาเราหรือว่ายังไงคะ ไปอยู่ที่สาขาหรือเปล่าคะ เพราะว่าประเด็นของสาขาเนี่ยในแง่ของกฎหมายตามมาตราเจ็ดสิบอะค่ะ มันจะเป็นการขายตั้งแต่แรกเลยอะค่ะ อืมฉะนั้นในเรื่องของการทำลายอาจารย์แนะนำค่ะ อาจจะต้องทำเทียบเคียงกับการทำลายสินค้าในปัจจุบันนะคะ อาจจะต้องทำเป็นหนังสือชี้แจงไว้นะคะ ว่าเราจะทำลายอะไรบ้างทำลายโดยวิธีไหนนะคะ แล้วก็ให้เอ่อเขาเรียกว่าผู้สอบทางนู้นนะคะ ช่วยรับรองถ่ายรูปนะคะ อ่า อาจารย์นำเสนอเป็นแบบนั้นค่ะ ก็คือเวลาสรรพากรตรวจก็ดีหรือผู้สอบอะในฐานะอาจารย์เองก็เป็นผู้สอบด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจารย์จะเชื่อถือคุณได้ต่อเมื่ออะไรคะ อ่า เอ้ยมีคนรับรองถ้าอาจารย์ไม่เป็นคนตรวจเอง ผู้สอบทางนู้นตรวจหรือคนที่เอ่อเขาเรียกมีอำนาจต้องมีผู้มีอำนาจลงนามสั่งการด้วยนะว่าจะทำลายได้อะค่ะอ่าฮะตอนนี้อาจารย์ไม่แน่ใจคำว่าต่างประเทศเนี่ย คุณต้องดูนิดนึงเพราะการที่ส่งสินค้าไปต่างประเทศเนี่ย มันจะถือเป็นการขายตามมาตราเจ็ดสิบตั้งแต่แรกนะคะ ลองดูนิดนึง โอเค ในเรื่องของตัวทรัพย์สินนะคะ จากสินค้าแล้วที่เราพูดไปนะคะ เรื่องของการไม่มีทรัพย์สินค่ะ หรือมีทรัพย์สินมากผิดปกติ อาจารย์ตรวจแล้วเจอทั้งสองกรณีเลยนะ ถามว่าอาจารย์เจอไงอ่ะไม่มีทรัพย์สิน อาจารย์เคยดูทะเบียนทรัพย์สินนะอาจารย์อะไรที่เจอเยอะที่สุดรู้ไหมคะเออ ยานพาหนะค่ะ ทุกท่านคะวันนี้นะ ไปขอทะเบียนทรัพย์สินของนักบัญชีดูค่ะ ว่า เลขทะเบียนนี้นะ ยังอยู่กับเราหรือเปล่า โดยส่วนใหญ่อาจารย์เข้าไปตรวจหลังๆเนี่ยจะเจอเสมอเลยค่ะ รถทะเบียนรถนะ อายุมาแล้วเป็นสิบปีสิบห้าปีค่ะ ยังอยู่ท้ายทะเบียนทรัพย์สินเราอยู่เลยค่ะ แต่พออาจารย์ขอทะเบียนจริงที่มาดูนะ หรือดูทรัพย์สินนะ ปรากฏว่าขายไปนานแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า มีทรัพย์สินแต่ไม่มีของนะคะ หรือบางธุรกิจค่ะ อย่างที่บอกอ่ะ บริษัทประเทศไทยมักจะเป็นมิติของอะไรคะ ครอบครัว อ่า หรือการใช้อาคารที่เป็นของเจ้าของกิจการนะคะ พอเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าอ้าวแอร์ก็ซื้อตั้งแต่สมัยเนี่ยเป็นของกรรมการ อันนี้ก็เป็นของกรรมการ อันนี้ก็เป็นของกรรมการ ปรากฏว่า ไม่มีในทะเบียนทรัพย์สินเลยแต่อยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ วิธีการค่ะ ไม่ยากค่ะ คุณไปตรวจนะ วันนี้เจออาจารย์แล้วนะคะ ฟังอาจารย์แล้ววันนี้นะ สิ่งที่ทำให้ถูกทำได้เลยค่ะ คุณเอาทะเบียนทรัพย์สินมานะคะ แล้วลองตรวจดูว่าเอ้ย อะไรที่ทะเบียนมีแล้วทรัพย์สินไม่มีตีขายอย่างที่อาจารย์บอกค่ะ เหมากิโลเลยนะคะ เหมาไปเลยค่ะ มันจะมีอาจารย์ที่เจอบ่อยๆนะ อะไรรู้ไหมปรินเตอร์เก่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ปรินเตอร์ไม่ค่อยใช้ละนะคะ มีอะไรอีกคะ เครื่องถ่ายเอกสาร ที่เห็นนะเก่าๆเลยก็มีโต๊ะเก้าอี้ขาพังไปแล้วก็มีโทรศัพท์สมัยอดีตอาจารย์ยังเคยตรวจเจออยู่เลยนะ เป็นผู้สอนนะวันนี้อาจารย์ก็จะให้ write off ให้หมดเลย อ่าเหมากิโลขายแนบแล้วก็ตัดออกทะเบียนทรัพย์สิน เพราะคุณอย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่ขายคุณต้องขอทำลายเหมือนกันนะคะ ซึ่งการขอทำลายเนี่ยหลายๆ นักกฎหมายก็บอกว่าให้เทียบเคียงในเรื่องของการขอทำลายสินค้า อาจจะต้องมีหนังสือแต่บางคนอาจารย์บอกถ้าไม่งั้นเหมากิโลดีกว่าทั้งขายไปทีเดียวเลยนะคะ โอเค แล้วในกรณีถ้ามันมี ของมีแต่ไม่มีอยู่ในทะเบียนทรัพย์สิน ก็ทำซื้อเข้ามาค่ะ ซื้อใครล่ะคะอาจารย์ เอ้า ใครล่ะ ของส่วนใหญ่เป็นของกรรมการก็ซื้อกรรมการ อาจารย์คะแล้วกรรมการต้องเสียรายได้ไหมคะ เออ หลายคนถามอาจารย์นะ แล้วกรรมการก็บอกว่า อ้าวคุณให้ผมขายทรัพย์สิน ผมก็ต้องเสียภาษีเงินได้สิ มันจะมีข้อยกเว้นในเรื่องของการขายสังหาริมทรัพย์นะคะ ถ้า คุณกรรมการไม่ได้ประกอบอาชีพของการขายทรัพย์สินนั้นๆนะคะ คือซื้อมาเพื่อใช้แล้วขาย เคยไหมคะขายรถยนต์ตัวเองเนี่ยอาจารย์เชื่อว่านะหลายๆท่านคงขายรถยนต์ที่ใช้ตัวเองมาแล้วเนี่ยหลายคันเลยนะคะ แล้วสรรพากรเคยตามไหมคะอ้าวขายรถแล้วทำไมไม่เอายื่นรายได้ล่ะอ่ามีไหมคะ ที่สรรพากรไม่ตามไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ตามนะ แต่เป็นเพราะว่ากฎหมายค่ะ มีข้อยกเว้นว่าในกรณีขายสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ไม่ใช่การค้าหากำไร ไม่ต้องถือเป็นรายได้ค่ะ เออ ฉะนั้นนะคะ ถ้าในทะเบียนทรัพย์สินคุณไม่มี แต่วันเนี้ย ของที่คุณใช้อยู่มันใช้อยู่ในบริษัทจริงๆอะค่ะ เอาเข้ามาเถอะค่ะ นะ โอเค หรือบางอย่าง มีมากผิดปกติ เช่นนะคะ พนักงานในบริษัทอาจจะมีกรรมการแค่สองสามคนนะ แต่ซื้อรถมาอยู่ในบริษัทเป็นสิบคันเลย อ่า เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่า เอ๊ะสิบคันนี้ใครใช้บ้างคะ นับไปนับมามีพนักงานอยู่สามคน กรรมการอยู่คนหรือสองคน แต่รถมีเป็นสิบคันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ เออ ไม่มีทรัพย์สินแล้วทำขายเหมาอย่างไรครับ อ่า โอเค คุณทีนะคะ ก็ใช้วิธีการค่ะ ให้ไป list รายละเอียดค่ะ ของทรัพย์สินที่ที่มันบอกว่ามันหายไปแล้วนะคะ ก็ต้องมาแยกกลุ่มอย่างที่อาจารย์บอกนะ ถ้าเป็นรถเนี่ย คุณต้องไปดูราคาตลาดนะ ในเว็บไซต์มือสองเนี่ยมีเยอะแยะเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นพวกที่บอกว่ามูลค่าแทบไม่มีนะคะ คุณก็จับรวบรวมทำเป็นรายละเอียดแนบค่ะนะคะ แล้วก็เปิดใบกำกับหนึ่งฉบับค่ะ แล้วก็ทำเป็นในเรื่องของการขายตามรายละเอียดแนบนะคะ ก็คือขายเหมาเลยนะคะ บริษัทผลิตเครื่องจักรขายเศษเหล็กต้องรับรู้เป็นรายได้ไหมคะ รับรู้ค่ะ เราถือว่าเป็นรายได้ที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เคยไปตรวจโรงเหล็กหลายๆโรงเลยค่ะ สมัยอดีตอาจารย์ดูแลพวกโรงเหล็กด้วยรับเหมาก่อสร้างด้วยนะคะ โรงเหล็กเนี่ยเวลามัน การปั๊มเหล็กก็ดีนะคะ หรือการเขาเรียกตีเกลียวนะคะ หรือในเรื่องของการผลิตมันจะมีเศษ นะ หรือพลาสติกก็ดีนะ การขายเศษเหล่านี้นะคะเขาเรียกว่ารายได้จากการขายเศษซากค่ะ ฉะนั้นในการขายต้องเปิดใบกำกับ เอาง่ายๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าท่านทำการขายอะไรที่อยู่ในบริษัทเนี่ยแหละค่ะ หลักการคือท่านต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแทนสรรพากรด้วยค่ะ เว้นแต่ เว้นแต่สินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าที่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้ท่านไม่ต้องเรียกเก็บได้ค่ะ นะคะ โอ้ดีเลยค่ะ ถามถามได้เลยนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เรื่องของหนี้สินและทุนค่ะ จริงๆแล้วไอ้หนี้สินและทุนไอ้ประเภทเงินได้เงินกู้ยืมกรรมการมากๆเนี่ย ไม่สามารถชี้แจงได้ จริงๆมันมีสองฝั่งนะ ฝั่งลูกหนี้กับฝั่งเจ้าหนี้เนาะ ฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ค่ะ มันเป็นประเด็นหมดเลย อ่า ฝั่งเจ้าหนี้เป็นยังไงคะ คุณว่าสรรพากรเพ่งเล็งเรื่องอะไร เจ้าหนี้ เจ้าหนี้อยู่ฝั่งอะไรคะ ถ้านักบัญชีจะตอบว่า อ๋อ อยู่ฝั่งเครดิต อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันจะอยู่ฝั่งเดียวกับรายได้ ถ้าเอาให้ท่านผู้ประกอบการที่อยู่ในนี้เข้าใจนะ คือในมิติของเจ้าหนี้เงินกู้ยืมกรรมการค่ะ ฝั่งเจ้าหนี้กับฝั่งรายได้เนี่ย มันเป็น เอ่อ เขาเรียกขาเดียวกันนะคะ ฝั่งเดียวกัน แต่พอเป็นฝั่งเดียวกันเนี่ย เขาก็จะมองว่า เออ คุณกรรมการครับ ไม่แน่ใจว่านอกจากคุณทำธุรกิจตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย คุณมีรายได้อื่นอีกไหมคะ อ่ากรรมการหลายคนบอกอาจารย์ว่าไงคะอ๋อเจ้าหน้าที่ผมทำอยู่อย่างเดียวแหละ แค่นี้ผมก็ไม่มีเวลาจะทำอะไรแล้ว อ้าวคุณกรรมการคะแล้วถ้าคุณกรรมการทำรายได้ตรงนี้แล้วอย่างเดียวแล้วทำไมคุณเอาเงินจากไหนมาให้บริษัทกู้ได้ล่ะคะอ้าว อ้าวอ้าว ตอบไม่เป็นละค่ะตอนนี้เท่ากับว่าถ้าวันนี้นะคะ เจ้าหนี้กรรมการเยอะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เป็นผลดี แต่หลายคนค่ะ มีปัญหาจริงๆ อาจารย์เชื่ออะไรแล้วอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้ก็เป็นค่ะ ใครเป็นบ้างเดี๋ยวลองอะไรนะ กดหนึ่งให้อาจารย์ก็ได้นะคะ โอ้อาจารย์ แบงก์ก็ไม่ให้กู้ ผมก็ต้องไปกู้นอกระบบมา แล้วก็มาให้กรรมการเอ้ยให้บริษัทเนี่ยแหละใช้ เป็นไหมคะ หรือบางทีเนี่ย เคยประกอบการในรูปของบุคคลพอมาเปลี่ยนบริษัท บริษัทเพิ่งตั้งใหม่ ธนาคารอะไรคะ ไม่ยอมให้บริษัทกู้เป็นบริษัทตั้งใหม่อ่ะงั้นกู้ในนามกรรมการเดิม พอกู้เสร็จยังไงคะ ก็เอามาให้บริษัทใช้ เออ อย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณตอบได้สรรพากรจบค่ะ หลักเกณฑ์นะ อาจารย์ให้ทริคอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าในเรื่องของการเงินกู้ยืมกรรมการนะคะ เจ้าหนี้ให้คุณทำตั๋วสัญญาใช้เงิน คุณอย่าทำสัญญา กู้ยืมนะ กู้ยืมมันพันละบาทใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินนะคะ ติดแค่อะไรคะอากรสแตมสามบาทนะ จบเลย อ่า ตั๋วสัญญาใช้เงินมันจะมีอะไรคะ เหมือนของแบงก์เลยนะคะ ฉะนั้นเวลาทำในเรื่องของสัญญากู้ยืมให้ทำเป็นตั๋วสัญญาใช้เงินค่ะ เออ อ่ะ ต่อมาเรื่องอะไรคะ อาจารย์คะแล้วเป็นฝั่งลูกหนี้ล่ะคะทำยังไง เออ ถ้าเป็นฝั่งลูกหนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ ฝั่งลูกหนี้ อ๋อ กรรมการเอาเงินไปใช้ตั้งนานละ แต่ไม่มีเอกสารมาให้เราลงบัญชีเลยเนาะ เคยประกาศจ่ายเงินปันผลกันไหมคะ ประเด็นเลยค่ะ ถ้าคุณไม่เคยประกาศจ่ายเงินปันผลเนี่ย เวลาเจ้าหน้าที่ดูงบคุณนะ ถ้ามีกำไรสะสมเหลือเยอะๆเลยนะ สมมุติว่ากำไรสะสมร้อยล้านค่ะ เออ แล้วลูกหนี้เงินกู้ยืมกรรมการร้อยล้านด้วย ฟันธงเลยค่ะ แสดงว่าคุณเอาเงินของบริษัทไปใช้ก่อน ฉะนั้นวิธีทางแก้ค่ะ ต้องประกาศจ่ายเงินปันผลค่ะ อาจารย์คะ ประกาศจ่ายก็ต้องเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ สิคะ ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาบริษัทเนี่ยประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ ให้กับผู้ถือหุ้นจะต้องหักหน้าที่จ่ายผู้ถือหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณก็ลองดูค่ะ บางกรรมการบางท่านนะ ถ้าเอารวมคำนวณเป็นรายได้แล้วนะคะ คุณอาจจะไม่เสียภาษีแล้วได้คืนนะ อาจารย์เคยไปวางแผนแล้วให้เขาได้เงินคืนด้วยนะ ฉะนั้นคุณลองไปศึกษาตรงนี้ดูนะคะ หรือหรือในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินก็ได้นะ การที่เงินเหลืออยู่เหลือเยอะเนี่ยเป็นไปได้นะ อาจารย์เคยไปตรวจเจอค่ะ บริษัทค่ะให้เงินกรรมการไปซื้อที่ดินซื้ออาคาร ให้บริษัทอยู่นะแต่กลายเป็นว่าไปใส่ชื่อกรรมการซะงั้น ฉะนั้น ไม่มีบิลมาลงบัญชีใช่ไหมคะตอนนี้ชื่อไปอยู่ที่กรรมการก็ขายทรัพย์สินนั้นคืนกลับให้บริษัทค่ะเออก็ทำได้มันก็จะทำให้เงินสดลดลงนะคะอันนี้คุณลองดูแล้วกัน ขาดทุนสะสมเป็นเวลานานๆค่ะ เหมือนกันค่ะ มันเป็นมิติของผู้ประกอบการด้วยก็ดีนะแบงก์เองก็ดูนะเออสรรพากรก็ช่วยดูอีกคนหนึ่งนะคะตอนนี้มีคนช่วยเราดูอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าขาดทุนสะสมเป็นระยะเวลานะเขาก็จะมองว่าอ้าวแล้ววันนี้คุณเอาเงินจากที่ไหนมาบริหารธุรกิจนะคะฉะนั้นในเรื่องของขาดทุนไม่ใช่ขาดทุนไม่ได้แต่เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยแล้วที่ขาดทุนเนี่ย มันขาดทุนจากอะไรนะคะเขาบอกว่าการเพิ่มเอ่อในเรื่องของกำไรลดผลขาดทุนมันทำได้อยู่สองด้านถูกไหมคะด้านแรกทำอะไรคะเพิ่มยอดขายอาจารย์เพิ่มยอดขายมันยากเหมือนกันนะอ่ะลดรายจ่าย ถ้าอาจารย์บอกได้เลยนะถ้าคุณสามารถทำงบเปรียบเทียบของคุณเองนะเอาแบบภายในของคุณเลยนะสามปีห้าปีหรืออะไรเงี้ยมันจะมีบางมุมค่ะที่คุณสามารถใช้บัญชีในเชิงบริหารได้เช่นไปดูซิว่า ค่าใช้จ่ายอะไรมันผิดปกติมันสามารถไปลดได้ไหมนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองคุณก็สามารถวางแผนได้ว่าเฮ้ยในเรื่องของการรับการจ่ายอะค่ะลองตั้งดูซิว่าถ้าวันนี้นะคะการกู้แบงก์ แบงก์นี้นะคะมีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่แบงก์นี้มีอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะแล้ว การลดที่บอกว่าเพิ่มกำไรหรือลดผลขาดทุนได้ก็คือต้องลดค่าใช้จ่ายถูกไหมคะ การรีไฟแนนซ์แบงก์ค่ะเงินกู้เงินกู้ ตอนนี้เท่าที่อาจารย์ทราบนะรีไฟแนนซ์มาที่กรุงไทยนะกรุงไทยให้อัตราดอกเบี้ยต่ำด้วยขายของให้กรุงไทยนิดนึงนะคะฉะนั้นการที่เปลี่ยนนะคะจากธนาคารอื่นแล้วมาใช้นะคะอย่างถ้าของกรุงไทยเนี่ยถามทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะเขาจะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้กับทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะโอเคแล้วอาจารย์ดูอะไรอีกคะสัญญาความเสี่ยงเนี่ยเรื่องของรายได้ค่ะสรรพากรตรวจอยู่สองอย่างเท่าที่อาจารย์ทำงานมามากกว่าสิบห้าปีตรวจมาเป็นพันบริษัทเนี่ยตรวจรายได้บันทึกถูกไหม วิธีการบันทึกรายได้อย่างที่บอกค่ะทุกท่านทำไงคะถูกไม่ถูกตะกี้อาจารย์บอกทำอะไรคะเข้าสู่การผลิตค่ะแล้ววันนี้นอกจากเข้าสู่แล้วเขาดูจากอะไรคะ อาจารย์บอกได้เลยนะอดีตเนี่ยไม่ค่อยได้ดูในเรื่องของ statement ค่ะอาจารย์จะใช้วิธีการเข้าสู่การผลิตแล้วไปดูตัวค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เชื่อมโยงมาที่รายได้ค่ะ แต่ปัจจุบันค่ะหลายๆเจ้าหน้าที่ค่ะตรวจจากอะไรคะ ตรวจจาก statement นะคะเพราะฉะนั้น statement ฝั่งขาเข้าทั้งหมดเลยค่ะ ขารับขารับอ่าขารับค่ะ เขาจะถือเป็นรายได้ค่ะ ฉะนั้นถ้าฝั่งขารับคุณไม่บันทึกบัญชีรายได้ค่ะ คุณต้องมีเหตุผลให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ เช่น อ๋อ อันนี้เกิดจากการกู้ยืมเงินกรรมการเข้ามา อ๋อ อันนี้เกิดจากการกู้ยืมแบงค์เข้ามา แบงค์มีการโอนเงินเข้ามาก็ไม่ได้รับรู้รายได้นะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาหลายคนตอนนี้ทำอยู่ไหมคะ อาจารย์ตรวจอยู่นะ ในฐานะคนที่ไปบรรยายด้วยนะ แล้วอยู่ในสาขาบัญชีแล้วดูแลลูกค้าอยู่ด้วยนะ ประเด็นที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ อ๋อ ตรวจบัญชีบริษัทใช่ไหมงั้นฉันเลี่ยง เอาไปใส่รายได้บุคคลธรรมดาเลย หนึ่งสองสามบุคคลธรรมดา ตึ๊ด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  คุณเชื่อไหมคะ พอใส่รายได้บุคคลธรรมดาค่ะ ตอนนี้กฎหมายบุคคลอ่ากฎหมายเรื่องภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สามพัน ครั้งไม่สนใจจำนวนเงินค่ะ ส่งข้อมูลให้สรรพากรค่ะ สี่ร้อย ครั้งบวกสองล้านค่ะ ส่งข้อมูลให้สรรพากรค่ะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณเอารายได้ในส่วนที่เป็นของบริษัท โยกเข้าไปอยู่ในส่วนของบุคคลธรรมดาค่ะ ถ้าคุณ control มันไม่ได้ อาจารย์พูดแบบตรงๆเลยนะ ถ้าคุณ control มันไม่ได้ control จำนวนครั้งไม่ได้ control จำนวนบาทไม่ได้ อาจารย์มีคนโอนมาเลย ครั้งเดียวสิบล้าน ส่งข้อมูลไหมครับ ไม่ส่งนะคะ เพราะว่าหลักเกณฑ์ของการส่งคือต้องถูกทั้งสองขา ก็คือต้องครบสี่ร้อยครั้งด้วย แล้วต้องครบสองล้านด้วย ฉะนั้นตะกี้อาจารย์บอกว่าส่งครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวจำนวนครั้งไม่ผ่านค่ะ แต่เกินสองล้านเนี่ยเครื่องหมายถูก ฉะนั้นถ้าผิดกับถูกไม่ส่งข้อมูล ฉะนั้นหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่ใช้วิธีการโดยการอะไรคะ โยกไปลงบุคคลธรรมดาค่ะ มีความเสี่ยงนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆอาจารย์ที่ยังอยู่ในวงสรรพากรอยู่นะคะ ส่งข้อมูลกันมาแล้วว่า มีการส่งข้อมูลเหล่านี้นะคะ จากส่วนกลางมาให้ตามพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะตรวจสอบนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง ปัญหาค่ะ หลายท่านบอกว่าอุ้ยตรวจผมไม่เจอหรอก ผมคุม ผมไปเปิดเลย ธนาคารในประเทศไทยมีกี่ธนาคารคะ เป็นสิบธนาคาร ผมไปเปิดเลยทุกแบงค์ แล้วผมก็กระจายปุ๊บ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 เลย อ่า ใช่ว่าจะรอดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกท่านคะ ธนาคารเวลาคุณไปเปิดสมุดธนาคารแล้วฝากอะค่ะ มันจะต้องมีเรื่องของอะไรคะ ดอกเบี้ยเงินฝากค่ะ ฉะนั้นทุกครั้งที่ที่อะไรคะ มีดอกเบี้ยเงินฝาก มันจะต้องหักมาที่จ่ายค่ะ แบงก์ก็จะต้องหักมาที่จ่ายนำส่งนะคะ มันก็จะขึ้นเลยว่าคุณน่ะมี book bank อยู่กี่แบงก์นะคะ ฉะนั้นวิธีการเหล่านี้อาจารย์นำเสนออย่างนี้ค่ะ วันนี้ด้วยเอ่อเขาเรียกว่าการตรวจสอบที่มันบีบรัดเราเนาะ เราอาจจะต้องทำมันให้ถูกต้องแล้วใช้วิธีการวางแผนภาษีค่ะ ในเรื่องของการประหยัดภาษีก็ดี หรือในเรื่องของการกู้แบงก์ก็ดี หรือในเรื่องของธุรกิจตัวเองก็ดี เพราะวันนี้ค่ะ ในมิติของการให้กู้คุณอย่าลืมนะ คนที่ให้กู้คุณ